สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเจอกันใน อี พี สี่ นะครับ วันนี้ก็จะมีพระบ้านเหมามานะครับ องค์แรกนะครับ นี่ก็จะเป็น เหรียญรอห้านะครับ หลังตาคุดนะครับ ลงทองเก่าเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะส่องให้ชมนะครับ ทองเก่ามากครับ อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวเสือนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ เนื้อเก่าธรรมชาตินะครับ มีรอยจานทั้งองค์เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะส่องให้ชมครับ นี่ครับ มีรอยจานนะครับ เขี้ยวนี่เก่าธรรมชาติเลยนะครับ มีรอยลั่นธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ วัดช้างให้นะครับ นี่ครับ ผิวลมดำเดิมๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ รายละเอียดนี่คมชัดมากเลยนะครับ อันนี้เหรียญอาแปะลงสีรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับ ผิวประหลอดนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ นี่ครับ รายละเอียดนี่คมชัดมากนะครับ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ เหมือนเจ้าของเดิมเขาจะไปปิดทองมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะส่องให้ชมชัดๆเลยนะครับ นี้นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ วัดบางวัวนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทอง องค์นี้นี่ขอบกระบอกนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะครับ ผิวไฟเดิมๆเลยนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ สภาพสวยธรรมชาตินะครับ เจ้าของเดิมยังห้อยห่วงอยู่เลยนะครับ มีเชือกห้อยเดิมๆครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ มีกระไหลทองให้เห็นบางๆนะครับ เหรียญบางมากเลยนะครับ เดี๋ยวส่องให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ อันนี้เหรียญหน้ากากเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ยันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวส่องให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ครับ นี่ครับ เนื้อเก่าธรรมชาตินะครับ ตัวหนังสือนี่คมชัดนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ รุ่นแรกนะครับ ปีศูนย์สามนะครับ รายละเอียดนี่โอ้โหชัดมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ชมนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นยอดขุนพลเนื้อดินนะครับ มีลาขึ้นธรรมชาตินะครับ มีรอยผุธรรมชาติครับ นี่ครับ เม็ดแร่นี่โอ้โหชัดจริงๆครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลังยันสี่นะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองครับ เดี๋ยวจะส่องให้ชมนะครับ รายละเอียดชัดมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับ แตกใยแมงมุมทั้งองค์นะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับเดี๋ยวจะส่องให้เห็นใยแมงมุมกันชัดๆนะครับ แตกทั้งองค์นะครับ สภาพนี้นี่หายากนะครับสวยๆแบบนี้ นี่เป็น หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมครับ ออกวัดช้างให้นะครับ เดี๋ยวจะส่องรายละเอียดให้ชมนะครับ สภาพอย่างนี้นี่หายากนะครับสวยๆแบบนี้ นี่เป็นมีดงาหลวงพ่อเดิมนะครับ เลี่ยมเงินแท้นะครับ โอ้สภาพนี้นี่ หายากนะครับ โอ้โหใบมีดนี่ เก่าธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ชมชัดๆนะครับ เหรียญนี้นี่เป็นขอบกระบอกนะครับนี่ครับขอบกระบอกครับ สภาพสวยธรรมชาตินะครับ ท่านใดที่สนใจนี่เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ใน ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี หน้าครับ